มาก็ขอให้ได้หน่อยเถอะขอไทจี ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปการผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจเติมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาถล่มเปิดกาชาโคลาโบดิจิมอนแอดเวนเจอร์นั่นเองนะผมซึ่งตอนที่ผมเข้ามานะผมตู้ทางด้านของโคลาโบก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งนะผมแต่ผมได้แอบไปสกิดดู skill เล็กๆน้อยๆแล้วนะผมก็เห็นได้ว่าคู่เก่งในรอบนี้เนี่ยมันมีความสามารถหยุด 5 วิอีกแล้วนะผมโอ้โหคือตึงมือสุดๆนะผมในรอบนี้คือมีหยุด 5 วิอีกแล้วนะผมสำหรับใครที่กำลังต้องการตัว combo ความสามารถหยุด 5 วิก็สามารถมาเปิดตามล่ากันได้แต่ว่าหยุด 5 วิในรอบนี้จะมาเป็นความสามารถ9ดาวแทนผมถือว่าก็ยังได้อยู่แหละสำหรับ2ตัวนี้นะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าผมตัวกาชาของผมมีอยู่148ใบเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้หรือเปล่านะผม ผมก็จะแบ่งเปิดนิดๆหน่อยๆนะผมเพราะว่าผมก็จะไปรอตู้เพิ่มโอกาสเหมือนกันนะผมเพราะว่าตอน4 ทุ่มของวันนี้จะมีตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพเข้ามานะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่าโอ้โหตัวแรกเราก็ได้เป็นผ้าคลุมชมพูเลยนะผมสำหรับตัวที่ผมอยากได้ก็ต้องเป็นคู่เก่งอยู่แล้วนะผมซึ่งคู่เก่งในรอบนี้มาเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำนะผมก็ถือว่าโอเคมากๆนะผมสำหรับ2ตัวนี้แล้วก็ combo ความสามารถก็ถือว่าเป็นกลุ่ม combo ที่ใช้งานดีนะผมโอ้โหแมวกวักมาแบบนี้ผมก็ต้องได้แล้วไหมโคลาโบดิจิมอนผมชอบมากๆผมเรื่องนี้คือตัวละครมันน่ารักจริงๆนะผมอย่างเช่นตัวของไทจินะผมบอกเลยว่ามาคู่กับตัวดิจิมอนคู่หูบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆผมมาโอ้โหอัศวินตัวนี้คือหายไปจากเกมนานมากๆผมเอาตรงๆคือหายไปนานจริงๆแล้วผมแบบโอ้โหดันเปิดได้อันนี้คือสวยสุดๆเลยนะผมสำหรับตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อแล้วกันว่าเราจะเปิดได้ไหมผมงบ100กว่าตัวเลยผมบอกกันเลยว่ามันต้องได้สักตัวแหละผมสำหรับใครที่เปิดแล้วแล้วเปิดได้อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ผมด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมตอนนี้คือเอาใจช่วยผมหน่อยละกันผมเพราะว่าผมอยากได้ตัวของไทจิจริงๆนมมา ก็ขอให้ได้หน่อยละกันนมก็อยากได้คู่เทพมากๆคู่เก่งในรอบนี้อยากได้ทั้ง2ตัวเลยมาโอ้โหคู่ฝึกทหารไม่ใช่ทีมในรอบนี้เลยนมมาก็ขอให้ได้หน่อยเถอะสักตัวหนึ่งก็ยังดีนมแล้วก็คู่รองในรอบนี้นม combo ทางด้านของ9ดาวมันจะเป็นเพิ่มได้300นมผมก็แอบผิดหวังอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังใช้งานดีนมโอ้โหดารุมะ โอ้โหผมเปิดแบบช่วงเวลาที่ผมเปิดน่าจะมีคนแย่งกันเปิดเยอะนะผมเพราะว่าตอนที่ผมเข้าเกมมานะผมเซิร์ฟก็เพิ่งเปิดนะผมคือผมมาเปิดตอนที่แบบช่วงที่แบบเกมอัปเดตเสร็จเลยนะผมมาโอ้โหอมยิ้มผมเปิดถูกตู้หรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูก่อนละกันผมเปิดไปประมาณเกือบ40 กว่าตั๋วแล้วผมยังไม่เห็นวีแววของ2ตัวนี้เลยนะผมตัวที่ผมอยากได้ก็จะมีตัวของอายามาโตะกับตัวของไทจินะผม2ตัวนี้ผมอยากได้มากๆนะผมเพราะว่ามันมาคู่กับตัวของ ดิจิมอนคู่หูที่ผมบอกได้เลยว่า2ตัวนี้ตึงมือมากๆผมก็อยากได้จริงๆมาก็อยากให้ได้อยากให้โดนผม2ตัวนี้ขอให้ได้เถอะเพราะว่ามันเป็นกลุ่ม combo ความสามารถที่เอาไว้ใช้ในอนาคตโอ้โหไซมอนคือแทบจะหลุดธีมไปเลยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้มาตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ตั๋วกาชาที่90แล้วผมคือตอนนี้ผมเผาผลาญตั๋วกาชาผมไปเกือบ50ใบแล้วผมก็ยังไม่เห็นตัวใหม่โอ้โหพี่โก้เล่นน้ำไม่เอาตัวนี้ขอเรนเจอร์โคลาโบเดือนนี้ได้ไหมถ้าได้มาปุ๊บเดี๋ยวผมปั้น max แล้วก็รีวิวให้ดูเลยนะผมอ่ะดีไม่ดีเดี๋ยวผมขึ้น9ดาวให้ด้วยนะผมเพื่อไปลุ้นความสามารถ9ดาวนั่นเองมา ขอให้ได้ไทจิโอ้โหเดนนิสไม่เกี่ยวกับไทจิเลยนะผมแบบนี้ ก็ขอให้ได้หน่อยเถอะเพราะว่าตั๋วกาชาผมก็อยากจะเก็บกักไปรอตู้เพิ่มอากาศตอน4ทุ่มเหมือนกันนะผมอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะรอตอน4ทุ่มเหมือนกันก็ขอให้ได้สักตัวนึงก่อนแล้วก็ค่อยเก็บไปรอนะผมมาโอ้โหชุดกิโมโนโอ้โหคือมันไม่ออกจริงๆผมเอาตรงๆคือมันออกยากมากๆโคลาโบในรอบนี้และความสามารถผมก็ว่ามันเก่งนะผมอ่ะในเดือนนี้คือใครที่ตามล่าตัว damage กับตัวชนเก่งๆก็ถือว่าเปิดได้นะผมอ่ะผีจีนมาอีกแล้วสำหรับตัวในรอบนี้ก็ไม่ถึงกับขั้นว่าเป็นตัวชนที่เก่งผมเพราะว่ามันยืนห่างป้อมมาเยอะเลยนะผมก็ยืนอยู่ในระดับกลางๆนะผมอ่ะก็ไม่ได้ห่างป้อมมากแต่ก็ถือว่ากลางๆพอสมควรเลยโอ้โหไม้โอ้โหถ้าอ่านยาไม้มาทีไรผมรู้สึกเฟลเลยนะผมตอนนี้คือเหลือประมาณ80ตัวแล้วผมโอ้โหคือเปิดมาเยอะมากๆแต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววตัวใหม่เลย ถ้าไม่ได้คู่เก่งผมก็ขอคู่รองก็ได้นะผมเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้รีวิวนะผมมาโอ้โหยุคหินเอาอีกแล้วนะผมเอาตัวเก่ากึกมาให้ผมเยอะมากๆนะผมตัวนี้ก็มีคู่หูเหมือนกันแต่ว่ามันเป็น summon นกนะผมมา ก็ขอให้ได้ตัวดิจิมอนได้ไหมผมต้องการดิจิมอนเท่านั้นผมตัวอื่นผมไม่ต้องการตัวอื่นเดี๋ยวผมเอาไปย่อยทิ้งเลยนะผมมาก็ขอแค่ตัวดิจิมอนนะผมโคลาโบในรอบนี้โอ้โหตอไม้มันหลุดธีมอีกแล้วนะผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเราเปิดถูกตู้หรือเปล่าผมก็เปิดถูกตู้นะผมแต่ไม่รู้ว่าทำไมผมเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมขอกดออกตู้กาชาไปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่แล้วกันเพื่อจะแบบรีดวงนะผมอ่ะก็จะไปตัวที่ น้องตัวนี้ละกันผมเป็นตัวของฮิคาริผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยว่าเราจะได้ตัวของฮิคาริหรือเปล่าผมมา อย่างน้อยถ้าได้ตัวฮิคาริมาก็ถือว่าได้โคลาโบในรอบนี้เนอะมาสักตัวหนึ่งก็ยังดีในรอบนี้ผมขอสักตัวหนึ่งโอ้โหชุดกิโมโนมาอีกแล้วมันจะเป็นอะไรกันนักหนากับธีมแบบญี่ปุ่นแบบนี้เนอะอ่ะผมขอแค่ดิจิมอนผมเพราะว่ามันครบรอบ 25 ปีนะผมก็อยากจะเก็บไว้นะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์นี้ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนวัยเด็กเลยแหละมาโอ้โหรถขนแอปเปิลมาอีกแล้วไม่รู้ว่ามันจะหลุดธีมไปถึงไหนผมตอนนี้คือผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะผมตัวกาชาผมคาดว่าน่าจะต้องไปหาเพิ่มนะผมแล้วก็มาเปิดตามล่าให้ได้เพราะว่าตอนที่ตู้เพิ่มโอกาสเข้ามาใหม่ๆผมรู้สึกว่ามันอาจจะเปิดได้นะผมอ่ะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมเลยนะผมไม่รู้ว่าคนดูเปิดช่วงไหนแต่ผมมักจะเปิดได้ช่วงที่ตู้เพิ่มโอกาสเข้ามาใหม่ๆนะผมแต่ว่าถ้าเปิดหลังๆก็จะไม่ค่อยเปิดได้นะผมมาขอโอ้โหทหารยามไม้ผมน่าจะพูดมากเกินไปนะผมอ่ะจนทหารยามไม้เอาไม้มาเคกกะโหลกแล้วนะผมตอนนี้ขอให้ได้หน่อยเถอะถ้ามาแดนคือจบเลยนะผมอ่ะจบจริงๆผมถ้ามาแดนแบบนี้มาก็ขอให้ได้หน่อยเถอะขอไทจีโอ้โหเจมลดศึกติดปีกโอ้โห48ตัวแล้วผมตอนนี้ ผมไม่อยากจะเสียรูบี้ไปกับการเปิดเรนเจอร์เลยนะผมในเดือนนี้ผมอุตส่าห์เก็บแบบตั๋วกาชามานะผมราวๆเกือบๆประมาณ200ใบเลยนะผมเพื่อที่จะมาจัดหนักจัดเต็มกับโคลาโบในรอบนี้นะผมอ่ะมาโอ้โหมาร์ชเมลโล่บาว แทบจะไม่หลุด rate ให้ผมเลยนะผมทั้งที่ตัวโคลาโบมันก็เพิ่มโอกาสอยู่นะผมถึงแม้ว่าจะเป็นตู้เพิ่มโอกาสรวมก็ตามนะผมอย่างน้อยมันก็แบบควรจะออกตัวลองๆให้ผมหน่อยก็ได้มาสักตัวหนึ่งโอ้โหทีเล็กแซลลี่มันก็ไดโนเสาร์เหมือนกันนะผมแต่มันเป็นคนละธีมเลยนะผมตัวนี้มันเป็นสีม่วงตัวที่ผมอยากได้มันเป็นสีส้มๆนะผมมา ขอหน่อยเถอะตัวของดิจิมอนนะผมแล้วก็อยากได้ไทจิมาไทจินี่แบบโอ้โหเป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆผมตัวเดียวที่ผมอยากได้ในเดือนนี้คือไทจิเท่านั้นมาโอ้โหเจโมซาร์ โอ้โหผมไม่อยากฟังเพลงตอนนี้ผมต้องการแค่ดิจิมอนเท่านั้นผมมา โคลาโบในรอบนี้ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมเพราะว่าตั๋วกาชาตอนนี้ผมเผาผลาญจนแบบแทบจะเหลือน้อยมากๆแล้วนมอ่ะก็เหลือน้อยสุดๆโอ้โหแวมไพร์เบิ้ล2อีกแล้ว โอ้โหตัวอะไรไม่รู้ผมไม่ต้องการตอนนี้ตั๋วกาชาของผมเหลือน้อยมากๆผมเปิดได้อีกประมาณ5ครั้งก็ไม่รู้ว่าในรอบนี้ผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมก็ถ้ายังไม่ได้จริงๆก็น่าจะต้องเก็บตั๋วกาชาแล้วก็มาเปิดกันอีกทีนมมาโอ้โหบาวนี่นักสะสมถ้าให้พูดตามตรงคือผมเปิดไปราวๆประมาณเกือบๆโอ้โหเยอะเหมือนกันผมประมาณ 20-30 ครั้งกันเลยนะผมสำหรับรอบนี้มาก็ขอสักตัวหนึ่งเถอะถ้าเทียบรูบี้ก็เปิดประมาณ 600-700 รูบี้นะผมอ่ะในรอบนี้ก็น่าจะประมาณเกือบๆ 1,000 รูบี้ได้อยู่นะผมถ้าตีเป็นรูบี้นะผมแต่ว่านี้เป็นตั๋วกาชาที่ผมสะสมมาฟรีนะผมมาตั๋วฟรีขอมีเฮได้ไหมขอเฮสักตัวก็ได้โอ้โหฮิเมะ โอ้โหตอนนี้เหลือประมาณ2ครั้งสุดท้ายนะผมที่แบบตู้เพิ่มโอกาสรวมมันแทบจะแบบไม่ออกเลยนะผมคือมันเพิ่มโอกาสจริงๆหรือเปล่าสำหรับตู้นี้ สำหรับใครที่เปิดได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมว่าเปิดได้ในงบเท่าไหร่นะผมมาโอ้โหมูลชุดฟ้า5ตัวสุดท้ายไม่ได้ก็อดเลยนะผมรอบนี้ไม่ได้ผมก็ต้องไปเก็บตั๋วกาชามาใหม่นะผมเพราะว่าตอนนี้คือตั๋วกาชาไม่เหลือแล้วนะผมแล้วก็แทบจะไม่รู้วิธีที่เก็บแล้วนะผมอ่ะเพราะว่าในเดือนที่แล้วผมก็ไม่ได้เติมพาร์ทด้วยโอ้โหมูลนักข่าวจบเลยนะผมอ่ะสำหรับ ID หลักก็อย่างที่เห็นเลยนะผมว่าผมเปิดไปราวๆเกือบ150ตัวนะผมแต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะผมสำหรับโคลาโบในรอบนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูละกันว่ากิวผมสามารถซื้อได้ไหมนะผมสำหรับตั๋วกาชาหรือว่าผมซื้อหมดแล้วหรือเปล่าอ่ะซื้อหมดแล้วนะผมก็ตั๋วกาชาไม่เหลือแล้วนะผมก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับการเปิดกาชาในคลิปนี้ถือว่าผลประกอบการในคลิปนี้อย่างที่เห็นกันเลยนะผมคือเกลือนะผมเอาตรงๆคือเกลือหนักมากๆนะผมนี่สภาพที่เห็นคือไม่เห็นวี่แววตัวใหม่เลยนะผมตัวที่ไม่ควรออกคือมันออกมาเยอะมากๆนะผมอ่ะก็ได้ประมาณนี้นะผมคือได้ตัวเกลือแบบทั้งทีมเลยนะผมคือผมได้ตัวเกลือแบบมาเยอะมากๆนะผมแทบจะล้นคลังเลยแหละสำหรับรอบนี้อ่ะสำหรับใครที่อยากจะเติมเปิดโคลาโบในรอบนี้นะผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถไปเติมกันได้นะผมหรือใครที่ยังอยากจะได้โคลาโบดิจิมอนผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชาในคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันเดี๋ยวถ้าผมมีตั๋วกาชาเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันใหม่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ